อาลาเฝ้าบ้านนะป้าพาพี่ตังไปโลตัสก่อนนะเดี๋ยวป้าซื้อข้าวมาให้ด้วยเด้อ
เฮ้ย
เอาลาไขกุญแจ
อันไหน
อันนั้นแหละอ่ะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่อีกอันนึง
นี่ ใช่ไหม
อืม พี่ตังเราไปไหน
ไฮโลต้าชื่อของกันเถอะ
เดินเออบ้านเราอยู่ใกล้โลตัสเราเดินไปก็ได้เนาะ
ใช่แล้ว
ไหนโลตัสอยู่ไหน อย่าเปลี่ยน
โลตัสโลตัสอยู่
นั่นไงขาวๆนะ
นั่นอะ
เออไป
รถไม้บันบัง
อืม
เลิกขี่เลย
ไป พาหลานยางไปโลตัสจ้ะ ยามบรรยากาศยามเย็น เออมองไปนู้นเกือบเห็นบ้านเรานี่เดี๋ยวเราไปตรงนู้นแล้วก็ เอากล้อง
เจอบ้านเรา
เออ
เออนั่นไงป้ายนั่น ป้ายอะไรนะ
หืม
ป้ายอะไรนั่นนะตรงนั้น
ป้ายโตโยต้าไงอ๋อมันอยู่ใกล้ๆโตโยต้าศูนย์
เออนั่นแหละ นั่นไงบ้านเรา
เอ อ นี่เดี๋ยว
เดี๋ยววิ่งมาถึงตรงนี้ก็ถึงบ้านเรา
เห็นละบ้านเรา โน่น นั่นไงบ้านเราหลัง หลังที่สามตรงนั้นจ้า เห็นแต่หลังคาบ้าน อันนู้นก็เป็นอีกทางเข้าด้านหนึ่งนู้นทางเข้าใหญ่ทางนู้นนั่นแหละเนาะ มันก็จะเป็นทางเข้าใหญ่ที่มีป้ายนะ
มีบ้านด้วย
เออแล้วก็มีบ้านทาวน์เฮาส์ทางป้าย
ของเราเป็นบ้านเหรอ
ลามอไซค์เด้อ
ป้า
หืมไปเด็ดทำไมล่ะ
หนึ่งสอง
คนอื่นเขาขี่มอไซค์นะเราเดินจ้ะซิวๆนู่นไง
ซิวกว่าขี่มอไซค์อีก
นั่นไงโลตัส
อืมก็นั่นไง
เดินแป๊บเดียวก็ถึงละ
โอ้ เดินไปถึงแค่ตรงนั้นแล้วก็เดินอ้อมไปนู้นก็ถึงโลตัส
เออ เออ ป้าว่าจักรยานอาจจะสิชินชินกว่าเนาะ
ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยนะที่เราเดิน
เออ เออ
เดินอ้อมนี้สองสองวิเอ้ยสองอันนี้ก็ไม่ถึง
เออ เราออกกำลังกายตอนเย็นด้วยนะ
ไม่ถึงชั่วโมงเหมือนกัน
อืม ถ้าเย็นมาชอบเลยเนาะ
ลูกป้าจะได้พุงยุบด้วย
เออป้าจะได้พุงยุบจริงแหละพี่ตังพูดถูก
เห็นไหมพุง ตอนแรกหนูเท่านี้นะป้า
เออ
นี่เห็นไหมมันยุบไปถึงนี่แล้วนี่
เออห้ามกินแล้วนอนเด้อ
อู้ไม่เหมือนอีอ้วนหรอกนะต้นน่ะ
อืมถ้า ถ้ากินแล้วนอนนี่พุงออก
ถ้าอีอ้วนมาดูคลิปนี้ก็ดูพุงตัวเองนะ
นี่เดี๋ยวเอานี่ โอ้โหนั่นไงบ้านเราน่ะหลังที่สามจ้ะ เห็นแต่หลังคา
ค่ะ นู่น
นี่หลังนี้
นี่
อ่ะพี่ตังไปชี้หน้ากล้องสิหลังไหนหลังที่สาม
นู่น
ไม่ นู่น
นู่น ใกล้ๆหลังสีนั่นแหละ
นี่หลังหลังนี้จ้านี่ไงหลังนี้เออ
นั่น นั่นไงนั่นไงเออนั่นแหละ
หลังนี้บ้านเราเออนี่เออ
ก็หนูชี้ <laughs>
อาชี้ใหม่เพราะว่าเมื่อกี้มันมัวน่ะ นี่หลังนี้ นี
เฮ้ย่ เออเอาทำมันเป็นภาพแบบ
เออนี่เออ นี่หลังนู้น
ทำไม
<laughs>
เฮ้ยทำไมก้อนเมฆมันแปลกประหลาดแท้
บรรยากาศดีนะล่ะนะดูอะ
มันเสือเลยอ่ะ ก้อนเมฆอ่ะ
นี่ทางเข้าใหญ่ ถ้าปาทางนี้นี่ทาง ทางนี้จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งเนาะ
อะไรนะป้า
ทางนี้จะเป็นทาง
อันสูงสูงสองอัน
ก่อน ก่อนจะถึงบขสทางนี้แหละ ทางโลตัส ทางเข้าทางเข้าทางนี้ก็ได้นี่
นี่ป้ามอไซค์มา
เออ
แล้วมันต้องออกตามต้นคูณด้วย
เออ มันชื่อกาลพฤกษ์หรือต้นคูณเนี่ย
อ๋ออันนี้กาลพฤกษ์ ต้นคูณมันไม่ใช่แบบนี้
หืม บรรยากาศยามเย็นนะ
ต้นคูณมันอยู่หน้าบ้านตะคูณ หน้าบ้านยายไข่ศรีนะ
บรรยากาศดีนะหลานเนาะดูอ่ะเขาทำหินไว้ให้นั่งด้วยนะ ให้คนนั่งออกกำลังกายเนาะวิ่งรอบสระใหญ่นี้ โอ้โห ถ้าใครวิ่งได้ลาตอนนั้นลามาวิ่งกับอีลุงน่ะกี่กี่
สองรอบ
สองรอบ โอ้ย ป้าวิ่งไหวบ่น
ไม่กินน้ำแค่ขวดเดียว
นะ โอ้
เมื่อไรมาถึงนี่เลยนะ
<laughs>
มันมีบ้าน
แล้วใกล้จะถึงโลตัสแล้วเนาะใช่ไปป้ายเขียวๆน่ะ
นู่น
อืม
แป๊บเดียวเองก็ถึงละ โอ้ มาเดินมาไกลมากเลยนะนี่
ก็เราเดินมาจากนู่นน่ะ เห็นไหม
ขากลับแล้วกลับทางนี้ดีกว่า
ก็นู่นเราเดินมาจากฝั่งนั้น
ป้า ขากลับแล้วกลับทางนี้นะ
เราก็กลับทาง เออ ใช่ค่ะกลับเราก็พา
ทางนี้น่ากลัว
พาคุณผู้ชมนั่ง เดินผ่านทางนู้นเนาะ เออ
เออ
นั่นไงมันมีที่ให้ให้เขาออกกำลังกายเนาะน่ะจำ
นั่นแหละ แล้วก็นั่ง
เออ
รถตู้ รถตู้
เฮ้ย เฮ้ย เราเก่งเนาะ
อุ้ยมีบ้านอันนั้นเล็กๆด้วยนะ
เออ ก็เขามีกังหันไงบ้านกังหันน่ะ
นั่นแหละนั่น
เขาทำไว้เวลาคนมาออกกำลังกายยามเย็นไง
ว้าวมากเลย ถึงแล้วถึงโลตัสแล้วทุกคน ถึงอันตราย
โลตัสสังขะจ้า ยินดีต้อนรับ ลาระวังรถเด้อลูกเด้อ
นี่มา ว้าว
เราไปทางไหน
นี่ไปทางนี้เออเดินไปทางนี้ดีกว่า
เออเราไปทางนี้ใช่ตรง
มานี่
ตรงนี้มันเป็นลานจอดรถ เราเข้าข้างหลัง เดี๋ยวก่อน
ให้รถเขาไป
ให้รถเขาไปก่อน
แบบพูดจาหนูทำไม
<laughs> นี่เราก็ไปทางนี้ นี่ไงมันก็มี ตรงนี้มันก็จะเป็น
มีทั้งสองทางตรงนั้นก็ทางเข้าได้
อันนี้เราเดินไปทางหน้า ถึงข้างหน้าแล้ว เฮ้ยเราเก่งเนาะ
เดินเหนื่อย
<laughs> เฮ้ยเราเก่งเว้ย นี่เรามาถึงข้างหน้าโลตัสนะ เดี๋ยวเราไปเดินดูตรงนี้ไหมนี่
ไปดูดิ
นี่ดูตรงนี้นะ ไปซื้อของที่โลตัสแล้ว
อ่ะ
มันไม่
ถ้าชลบุรีนี่รถทัวร์ออกเลยนะ
อืม แล้วมาเซเว่นต่อนะล่ะเนาะ เซเว่นอยู่ข้างโลตัสเอง
ใช่แล้ว
อืมตรวจอันนี้ เออ ผ่าน มาเซเว่นจ้า อ่ะซื้อของเหนื่อยแล้วหิวใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
<laughs> ได้เต็มกระเป๋าเลยจ้ะ <laughs> นี่ พี่ตังทำอะไร
ย่างกุ้งกำลังจะย่างปลาหมึกอีกด้วย
เออ เก่งมากเลยจ้า โอ้โห
นี่ นี่ตรงที่ย่างเสร็จแล้ว
นะ อันนี้ย่างเสร็จแล้วบอกเออย่างเสร็จแล้วไปให้ป้านะไปให้แม่กับพ่อ
แต่มันยังย่างไม่เป็นแต่ว่าตัวสองตัวนี่แหละ
นะ เออ เออ เก่งใช่ไหมย่าง อันนี้ย่างอีกก่อนลูกกันมันเป็นอันนี้ เออ
โอเคได้
มันเป็นสี
จัดให้
จัดให้จ้า
จะย่างให้ไหม้เกรียมๆเลย
อ่ะ นี่ โอ้ย กินให้มาเด้อบ้านพี่น้องเลย นี่ เออ
เวลาพ่อก้อนลูก มันเยอะเกิน เดี๋ยวย่างหมด